หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าไง เออพอดีจะมีเรื่องปรึกษาหน่อยนะเฮีย เออ คืออย่างนี้เฮีย สกรูอ่ะเวลามันซื้ออ่ะมันต้องซื้อยังไงอ่ะเฮียไหนจะเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดยาวนิ้วครึ่งนิ้วสองห้าหุนหกหุนหัวลูดหัว P หัว พี เอส หัว S หัว T ไหนจะยิงเข้าเหล็กยิงเข้าไม้ยิงไม้ประกบเหล็กยิงเหล็กประกบไม้ยิงไม้ประกบปูนถามเยอะขนาดนี้นู่นซันเดย์จากเพจไทยแลนด์วัสดุเผื่อเขาจะสรุปไปแล้ว บทสนทนาเมื่อกี้นะครับก็ทำให้เห็นนะครับว่าการซื้อสกรูเพียงอย่างเดียวนะครับมันมีคำถามมากมาย ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเคลียร์โต๊ะทบทวนความรู้นะครับว่าสกรูในปัจจุบันนะฮะมันมีอะไรบ้างนะครับขนาดลักษณะหัวการใช้งานนะครับมันต้องใช้ยังไง สกรูเนี่ยมันคือ มันคือแท่งชนิดหนึ่งนะฮะที่มีเกลียวอยู่ นะครับยกตัวอย่าง คือสกรูบนโลกเรานะครับมันมีหลายแบบ นะครับ ก็ ย้อนไปเมื่อนานมาแล้วนานมากๆนะครับคนเราเนี่ยจะเริ่มใช้สกรูกับงานไม้ก่อนนะครับ เห็นสกรูตัวนี้ไหมเอ่ยความอ้วนมันเนี่ยครับ อาจจะยังไม่มีเบอร์บอกด้วยซ้ำในสมัยนั้นนะครับเบอร์อาจจะเป็นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่าเบอร์สิบสองนะฮะและใช้ประแจหัวเบอร์แปดในการหนีบแล้วก็ขัน เวลาใช้เนี่ยครับเขาก็จะวางไปบนไม้แล้วก็ตอกโป๊ะลงไปตอกเสร็จแล้วก็เอาขัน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 อุตสาหกรรมเราเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีสกรูที่มันเป็นเป็นสกรูสำหรับยิงเหล็กนะฮะซึ่งมันจะเป็นปลายสว่านนะครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและพัฒนาให้มันมีเกลียวตลอดนะครับเกลียวก็จะละเอียดขึ้นนะฮะในการยิงเหล็กพัฒนาไปสู่งานเหล็กแล้วก็พัฒนามาสู่งานหลังคาเป็นสกรูเมทัลชีตอ่าพวกนี้นะครับสกรูเมทัลชีตเป็นอย่างไร อ่าสกรูเมทัลชีต สำหรับยิงตัวนี้เป็นสำหรับยิงไม้นะฮะสกรูเมทัลชีตยิงไม้ก็มีสกรูเมทัลชีตยิงเหล็กนะครับซึ่งก็จะมีสังเกตได้ก็จะมีหัวยางรองอยู่อย่างนี้ นะครับเพื่อกันน้ำซึมเข้าไปตรงช่องสกรูยิงแล้วพอมาถึงปัจจุบันตอนนี้มันมีสกรูรุ่นใหม่อ่าที่เป็นสกรูสำหรับยิงคอนกรีตเลยนะครับแล้วไม่ต้องฝังปุ๊ก เห็นชัดไหมสกรูแบบยิงคอนกรีต สกรูพวกนี้นะครับเป็นสกรูเทคโนโลยีแบบใหม่นะฮะเวลายิงไปเนี่ยเราไม่ต้องใส่ปุ๊กพลาสติกซึ่งไอ้สกรูปุ๊กพลาสติกเนี่ยมันเป็นสกรูรุ่นที่ผู้ชายทุกคนต้องรู้จักแล้วกันนะฮะพูดอย่างนี้เลยเพราะว่ามันเป็นสกรูพื้นฐานของการติดนู่นติดนี่นะครับจะแขวนนาฬิกาสักเรือนเนี่ยคุณก็ต้องเจาะสกรูแล้วก็ร้อยปุ๊กนะครับก็จะเป็นสกรูแบบนี่ basic สกรูนะฮะเล็กมากเลย อันนี้คือ เป็นสกรู basic นะครับ ซึ่งก็ต้องมีปุ๊กพลาสติกมาคอยร้อย ส่วนประกอบของสกรูเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ สี่ ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น เป็นหัว เป็น head นะฮะ เป็นลำตัว เป็นปลาย นะครับ หัว ลำตัว ปลาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ไม่มีเกลียวนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า shank shank อันนี้เรียกว่า head head เอ่อ ตัวนี้เรียกว่า thread นะฮะ thread ส่วนปลายเรียกว่า tip อันนี้อ้างอิงจาก ตารางตารางชาร์ตสกรูของฝรั่งนะครับ ก็จะเรียกเป็นอย่างนี้ หัว โคนนะฮะ เกลียว แล้วก็ ปลายนะครับ
ผมมาคิดดูอีกทีนะครับ ถ้าผมอธิบายตั้งแต่หัวก้านเกลียวปลายนะครับ จะใช้เวลานานมากเลย ให้จำง่ายๆอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เป็นก้านเนี่ยครับ คือส่วนที่เราไม่ต้องการที่จะต้องใช้เกลียวนะครับ เช่นการแขวนของนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เกลียว ส่วนที่เป็นเกลียวนะครับ ก็จะมีเกลียวสองแบบ คือเกลียวหยาบและเกลียวละเอียด เกลียวหยาบเนี่ยไว้ใช้กับงานไม้ ส่วนเกลียวละเอียดเนี่ยใช้กับงานเหล็กนะฮะ ส่วนปลายนะครับก็มีสองอย่างเหมือนกันนะครับ คือปลายแหลมไว้ใช้กับงานไม้ ปลายสว่านนะครับไว้ใช้กับงานเหล็กนะฮะจำแค่นี้เลยครับง่ายๆ
เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างนะครับ สมมติหัวแล้วกัน อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ซึ่งถามว่าครอบคลุมไหมในงาน DIY ครอบคลุมแล้วนะฮะ แบบแรกนะครับ หัวแฟตนะครับ หรือที่ช่างชอบเรียกกันนะครับ ว่าหัว taper นะฮะ เวลายิงเข้าไปในพื้น อ่า มันจะจมลักษณะนี้ อ่า อันนี้คือหัวแฟตนะครับ เวลายิงเข้าไปมันจะจมลึกประมาณนี้ครับ ถามว่าถ้ายิงไม้เนื้ออ่อนจมลึกกว่านี้ได้ไหม ได้นะครับ มัน มันสามารถใช้ใช้เกลียวเนี่ยเป็นตัวดันให้หัวจมเข้าไปอีกได้ หัวต่อไปเป็นหัว oval นะครับ oval oval แปลแปลว่า หัวที่มีลักษณะเป็นการจมและนูนนะฮะ จมแล้วนูน อ่า นี่เป็น ปึ๊บขึ้นมา มันจะจมไปส่วนหนึ่ง แล้วก็มีความเป็นโดมขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ หัวต่อไปหัว P หรือฝรั่งจะเรียกว่าหัว pan นะครับ P A N คนไทยเนี่ยครับจะเรียกว่าหัว P อ่า อันนี้เรียกว่าหัว taper คนไทยชอบเรียกว่า taper T P E R taper taper แปลว่ามีลักษณะเป็นเว้าอย่างนี้ครับ direction วิ่งลงอย่างนี้ เวลายิงไปมันจะมีการแหกนะครับ อันนี้เขาเรียกจะภาษาไทย ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าหัว taper ภาษาไทยก็จะเรียกว่าหัวบานขยายออก พูดง่ายๆนั่นเอง หัว pan หัว P นะครับ หัว P หัว P คือสกรูที่ไม่จมนะครับ สกรูที่ไม่จม เวลายิงไปเนี่ย มันก็จะอยู่แค่นี้ แล้วไส้มันก็จะวิ่งอย่างนี้ หัว P นะฮะ อันนี้คือลักษณะของหัว P แล้วก็ หัวพี่เป็นแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นหัวราว ราวตัวนี้แปลว่ากลมนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ถูกก่อนหัว P เนี่ยมันจะมีความชันของขอบขึ้นมาโอ้โหมันละเอียดมากเลยนะ มีความชันของขอบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพอเป็นหัวราวอะหัวราวมันจะเป็น ลักษณะเป็นเหมือนการยิงรีเวตอ่า ความแตกต่างหัว P กับหัวราว R O U N D ราว ต่อไปมันก็จะเข้าสู่หัวหกเหลี่ยมนะครับ แจ ที่ใช้ไขตัวหกเหลี่ยมเนี่ยครับ สังเกตว่าพวกนี้นะครับ มันจะมี หัวเป็นหกเหลี่ยม ซึ่งจะใช้ประแจเบอร์สิบก็ได้ เบอร์แปดก็ได้ แล้วแต่ชนิดของสกรูนั้นๆนะครับ แต่โดยส่วนมากในท้องตลาดตามร้านฮาร์ดแวร์เนี่ย ก็จะเป็นสกรูหัวเบอร์แปดนะ หัวบล็อก โดยช่างเนี่ยเขาจะเรียกว่า สกรู หัวบล็อก หัวบล็อก บล็อกกอไก่คอควายก็ได้ สกรูหัวบล็อกนะฮะ ลักษณะจะเป็น นี้ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นสองประเภท แบบที่มีวงแหวนขึ้นมา นี้ นะครับ แบบที่มีแหวนรองอ่ะเขาเรียกว่าแหวน watch แหวนอะไรสักอย่าง แหวน washer เออ ตัวแหวนนี้เขาเรียกว่า washer อ่า แล้วก็เรียกรวมๆว่า hex นะครับ H E X อันนี้คือหัว hex แบบมี washer ก็คือมีคล้ายๆเป็นแหวนตายตัวติดอยู่ที่ด้านฐาน ด้านฐานของหัวมันนะครับ ถ้าสังเกตเป็นหัว washer อย่างนี้นะครับ เรื่องเบอร์แล้วกันอ่ะ เบอร์ของสกรู สกรูตัวหนึ่งเนี่ยเขา จะวัดกัน ที่มิติของความอ้วนหนึ่งนะฮะ มิติความอ้วนหนึ่ง มิติความใหญ่ของหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มิติความยาว หนึ่งนะครับ ซึ่งมิติแต่ละมิติที่เขาวัดกันเนี่ยครับ โดยสรุปเนี่ยฮะ พ่วงไปถึงเบอร์หก อ่า หรือหายหายสงสัยกันหรือยัง เขาไม่สนเลยนะครับว่ามันจะยาวหนึ่งนิ้ว จะอ้วน ห้าทับสามสอง หัวจะใหญ่ประมาณ หนึ่งทับสี่ อันเนี้ย อันนี้คือโดยรวมนะครับ เขาจะเรียกกลับไปที่เบอร์หก ซึ่งเวลาเราจะดูจริงๆ หรือจะจำอะไรจริงๆนะ มันอาศัยท่องจำเอานะครับ เดี๋ยวผมจะแนบตารางสกรูไว้ให้นะครับ ซึ่งเป็นตารางสกรูของฝรั่งเขาทำไว้นะครับ ซึ่งไอ้ตารางสกรูเนี่ยครับ มันจะอ้างอิงหน่วยเป็นนิ้วเป็นหลักนะครับ
แต่ท้องตลาดเราเนี่ยมีสกรูนะครับที่หลากหลายขนาดมาก และความยาวก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ตารางนี้บอกไว้นะครับ อย่างเช่นสกรูเบอร์เจ็ดเนี่ย ผมเคยเห็นสกรูเบอร์เจ็ดและเบอร์แปดที่ยาวสี่นิ้วมาแล้วนะครับ ซึ่งใช้ในงานบัวปูนอ่า
เบอร์สกรูเวลาเขานับก็จะนับแบบภาพรวมของสกรูแล้วมา เป็นเบอร์ของสกรูเบอร์นั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีตารางชาร์ตให้เราเปิดดูอีก สำหรับตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าสกรู FIX-CON นะฮะว่าเจ้าสกรู FIX-CON ตัวนี้นะครับ มันจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ใช้กับสว่านแบบไหน ใช้กับวัสดุแบบไหนได้บ้างนะครับ ถ้าชอบคลิป DIY งานช่างแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ อยากสอบถามหรืออยากให้เราทำคลิป DIY หรืออยากให้เรารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไทยแลนด์วัสดุ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างออนไลน์แบบครบวงจร